สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีกปปส.ชุดเล็กที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสี่เป็นโจทก์ฟ้องนายนัสเซอร์ยีมะนายอุทัยยอดมณีนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขานางสาวจิตภัสหรือตันกฤษฎากรนายพานสุวรรณณแก้วนายประกอบกิจอินทองและนายกิติศักดิ์ปกติร่วมกันเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงเจ็ด ในความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมเป็นกบฏสมคบกันใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญศาลพิจารณาพยานหลักฐานคู่ความทั้งสองที่เบิกความตรงกันเห็นว่าให้ยกฟ้องจำเลยทั้งเจ็ดในข้อหากบฏส่วนข้อหาเกี่ยวกับการชุมนุมข้อหาอื่นๆอาทิเช่นทำให้เกิดความวุ่นวายและทรัพย์สินเสียหายยุยงให้มีการหยุดงานรวมถึงขัดขวางการเลือกตั้งศาลลงโทษจำคุกจำเลยแต่ละรายแตกต่างกันโดยพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่ง หก เดือนจำเลยที่สี่ เก้า เดือนปรับ สี่หมื่น บาทจำเลยที่สองและสามกระทำความผิดหลายข้อหารวมจำคุกห้าปีเก้าเดือนปรับ สองแสน บาทจำเลยที่ห้าและหกจำคุกรวมสี่ปีเก้าเดือนปรับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท